รับเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับนะสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แอปนี้นะไม่มีการลงทุนนะครับ วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินของแอปนี้นะครับว่ายังสามารถที่จะหารายได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับการหารายได้เสริมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมารู้จักนะครับสำหรับคนใหม่เนาะสำหรับคนเก่าก็มาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้เนาะบางคนนะครับเล่นมือถือมาไม่รู้ว่ามีแอปหาเงินฟรีด้วยเนาะเพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าเนาะผมไปศึกษาดูในส่วนของทาง TikTok นะก็ยังมีคนนะที่ไม่รู้ว่าเออมีแอปหาเงินฟรีมีช่องทางหาเงินฟรีเงินฟรีในอากาศมีจริงๆบางคนไม่รู้ทุกคนนะบางคนที่ว่ามันไม่มีจริงหรอกใครจะให้เงินฟรีพวกนี้เนาะซึ่งนะครับผมนะคือเราเปรียบเทียบกับว่านะเราเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับแล้วก็สะสมคะแนนเนาะเราเคยเล่นเกมใช่ไหมเราเล่นเกมว่ามันจะมีภารกิจใช่ไหมทุกคนอ่าพอเราทำภารกิจเขาก็จะให้คะแนนมาใช่ไหมแต่เกมทั่วไปคือเขาไม่ให้ถอนเงินเพราะว่าเราแค่สะสมภารกิจแล้วก็นำนำเหรียญที่เราได้รับมานั้นคือไป up level ของตัวละครใช่ไหมแต่อันนี้คือจะเป็นเกมแล้วก็เป็นแอปนะครับในส่วนของการได้รับเหรียญมาแล้วก็นำเหรียญตรงนั้นนะผมไปแลกเป็นเงินนะอันนี้คือจะดีตรงที่ว่าแลกเป็นเงินจริงๆแล้วก็เงินก็สามารถถอนได้เข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับตรงนี้เนาะหลายๆคนไม่เคยได้ยินเนาะฉะนั้นก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นครั้งแรกนะครับผมไม่เคยดูคลิปหาเงินฟรีนะก็ลองดูนะแล้วก็ติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมการอัปเดตในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Novela เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับอ่าก็ผมคิดว่าแล้วก็ผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนนะที่ มักจะเป็นผู้หญิงเนาะชอบอ่านนิยายนะครับอ่าแน่นอนนะทั้งวัยเรียนแล้วก็วัยทำงานนะผมนะมีหลายคนมากที่อ่านนิยายเนาะบางคนนะที่ผมไปดูใน TikTok นะครับผมก็คือเขาไปแชร์เกี่ยวกับแอปนี้แหละเนาะก็คือเป็นแอปสร้างรายได้ด้วยการอ่านนิยายนะครับแล้วก็มีหลายคนสนใจมากนะครับผมเพราะว่าเขาก็อ่านนิยายไปด้วยแล้วก็ได้รับเงินไปด้วยนะครับอันนี้คือรีวิวนะครับในส่วนคนที่มาเล่นแอปนี้นะครับของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับอันนี้แล้วก็อันนี้ของเดือนมิถุนายนนะขออนุญาตทั้งสามท่านด้วยนะครับคนแรกนะผมบอกว่านะมันต้องใช้เวลาอ่านนานอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเจอเรื่องที่สนุกสนุกมันก็อ่านได้เพลินมากอันนี้คือเขาบอกอ่าเรื่องที่สนุกสนุกหมายถึงว่าอ่านนิยายเนาะโดยรวมก็ถือว่าดีถ้าไม่ได้ต้องการเงินขนาดนั้นอ่าก็คือว่าถ้าหากว่าใครไม่โฟกัสเรื่องเงินมากคือโฟกัสเกี่ยวกับการอ่านนิยายก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเงินก็คือเป็นผลพลอยได้จากการที่เราอ่านนิยายนั่นเองนะครับจากคุณฟ้าใสบอกว่านะครับใครอยากได้ สามหมื่น คะแนนอ่ะก็คือให้เราใส่โค้ดนั่นเองนะครับโค้ดการใส่รหัสเชิญนั่นเองนะครับผมนะคือปกติเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วพอมาเจอแอปนี้อ่านแล้วได้เงินด้วยยิ่งดีไปอีกอ่านี่ทุกคนนะคือยิ่งดีไปอีกนั่นเองเนาะก็คืออ่านแล้วก็ได้เงินด้วยนอกจากคุณจันทิราบอกว่านิยายสนุกแถมได้เงินง่ายและได้เงินทุกๆสองชั่วโมงถอนง่าย รวมๆคือดีอ่ะก็ประมาณว่าเหมาะกับคนที่เป็นสายอ่านนิยายมากกว่านะครับในส่วนของแอปเหล่านี้นะเพราะว่าเกมไม่ค่อยมีนะจะมีเพียงแค่ฟังก์ชันการอ่านนิยายแล้วก็การทำภารกิจนะครับมีทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android แต่ว่า ในส่วนระบบปฏิบัติการของ iOS นั้นไม่สามารถถอนได้เนาะสามารถถอนได้ในส่วนของ Android นั่นเองนะครับก็ผมจะเปิดแอปนี้เลยนะครับแล้วก็กดข้ามไปตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่เพิ่งดาวน์โหลดมานะให้ไปที่หน้าของฉันนะครับหน้านี้หน้าหน้าของฉันนะครับกดเข้าไปนะครับและมันจะมีเมนูการล็อกอินทุกคนนะเมนูการล็อกอินนะครับหรือเมนูการเข้าสู่ระบบนะให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับด้วยบัญชีของ Gmail กับบัญชีของ Google เอ้ยไม่ใช่ดิบัญชีของ Gmail กับบัญชีของ Facebook ให้เราเลือกนะช่องทางการล็อกอินที่เราสะดวกที่สุดนะครับตรงนี้เนาะของผมล็อกอินด้วย Facebook นะครับตรงนี้เนาะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ให้มาที่คำว่าใส่รหัสเชิญที่เมนูนี้นะครับ และให้เพื่อนๆนะครับไปใส่รหัสเชิญเนาะใส่รหัสเชิญของใครก็ได้นะครับตรงนี้แล้วแต่นะครับคุณจะได้คะแนนนะครับหรือเหรียญนะอยู่ที่ สามหมื่น เหรียญนะครับวันนี้ผมทำคะแนนได้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับผมนะอันนี้คือคะแนนสะสมโดยรวมนะอันนี้คะแนนที่ผมมีอยู่ณปัจจุบันนะครับตรงนี้โอเคนะครับก็ใส่รหัสเชิญได้เลยเนาะเมื่อเราใส่แล้วนะข้อดีคือว่าระบบก็จะได้ทราบว่าเราไม่ใช่บอทนะเพราะว่าบางคนหลังๆมาเนี่ยมีการปั๊ม ไอ ดี นะก็คือปั๊ม ไอ ดี ด้วยการ สร้าง Account หลายๆ Account นั่นเองนะก็คือทำผิดกฎนะก็คือใครทำแบบนั้นหยุดเลยนะแม้คนอาจจะโดนแบนแล้วก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้อีกเลยนั่นเองนะครับจากแอปพลิเคชัน Novela นะครับตรงนี้พอเราใส่รหัสเชิญแล้วนะเรามาดูเกี่ยวกับนิยายกันนะครับแต่ว่า ในส่วนนี้นะมันจะเบลอทุกคนนะมันจะเบลอเป็นสีดำเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทางแอปพลิเคชันนะไม่อยากให้เผยแพร่ก็คือถ้าใครอยากอ่านนิยายนะครับผมให้เรานั้นไป กดอ่านแล้วก็ดูเองในส่วนในแอปพลิเคชันนะครับผมนะคือว่าถ้าเรา จะดูผ่านผมแล้วนี่คือมันเบลอเนาะคุณผู้ชมต้องโหลดแล้วก็ไปอ่านเองนั่นเองนะอันนี้คือสามารถดูได้เกี่ยวกับนิยายอะไรอันนี้นิยายระบบพารวยเมื่อตัวร้ายหมดรักนะคู่มั่นฉันเป็นทั้งประธานอ่ะเราก็เอาผมจะเอาระบบทางระบบพารวยกดเข้าไปนะครับ และสังเกตว่าถ้านิยายไหนมีคำว่ารางวัลนะก็นิยายนั้นสามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะผมจะกดเริ่มอ่านเลยนะครับ อ่าอันนี้มันจะเป็นสีดำเบลอนะเพราะว่าอ่ามันเบลอไม่ให้เราแคปหน้าจอนะตอนนี้ผมอ่านอยู่นะบทที่หนึ่งบทนำอิงออนพานิสาอายุยี่สิบเก้าปีอดีตคุณหมอชื่อดังเธอเป็นสาวสวยผู้มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะอันนี้คือนิยายเนาะเราอ่านไปจะมีตัวจับเวลาอยู่ข้างบนมุมขวามือนะมันจะวิ่งเป็นวงกลมนะถ้ามันวิ่งเป็นวงกลมจนบรรจบกันเป็นวงกลมปั๊บเลยนะเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญนะครับจะได้เล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็สะสมนะอ่า ถ้าหากว่าจะไม่ผิดนะครับผมก็คือประมาณ วันละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เหรียญนะที่เราสามารถที่จะสร้างรายได้จากการอ่านนิยายได้โดยตรงนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะต่อมานะครับเราก็ไปในส่วนของอ่าต่อไปเลยก็คือเราก็ไปออกนะอันนี้ผมไม่ให้ดูมากเพราะว่ามันเป็นเบลอสีดำนะไม่งั้นคุณผู้ชมก็ไม่รู้จะดูอะไรเนาะแล้วแค่กดอ่านนิยายไปแล้วก็ได้เงินไปแค่นั้นเองนะครับผมนะ โอเคต่อมานะครับผมก็คือเป็นในส่วนของการรับเหรียญฟรีที่มันลอยอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม มันลอยอยู่นะกดอ่านเนี่ยก็ได้ผมจะกดอันนี้แล้วกันนะกดปั๊บเลยปั๊บนะแล้วก็จะมีอ่าแบบนี้เด้งเข้ามาแล้วก็ดูนะจะมีกากบาทตรงนี้นะครับแล้วไม่ก็ทางด้านซ้ายมือข้างบนนะบางทีก็ทางขวามือตรงนี้นะครับเราก็กดกากบาทปิดไปไม่ใช่กากบาทนี้นะกากบาทมันจะใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ โอเคทุกคนนะมันจะขึ้นกากบาทแบบนี้แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับนี่ทุกคนนั่นได้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบคะแนนด้วยกันนะครับอ่านี่คือเป็นคะแนนฟรีของเราเนาะเราก็กดรับได้ต่อนะต่อมาคือมาที่ตรงนี้ทุกคนเป็นภารกิจนะครับกดเข้าไปเลยเนาะอันนี้คือภารกิจของการเช็คอินวันนี้นะก็เราเช็คอินวันนี้จะได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบคะแนนถ้าเราเช็คอินติดต่อกันเจ็ดวันเราจะได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมนอกจากการที่เราอ่านนิยายนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่คืองานจำกัดเวลาเป็นงานโหลดแอปพลิเคชันแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราทำเพราะว่าส่วนใหญ่นะตอนนี้นะมัน bug อยู่เราทำงานสำเร็จแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แต้มมาเนาะแล้วก็วงล้อแห่งโชคก็คือเป็นการหมุน spin นะครับงานนี้เป็นการหมุน spin กดเข้าไปจะมี spin ให้เราหมุนนะกดเข้าไปหมุนเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นในส่งเหรียญนะส่วนกล่องของขวัญก็คือจะเป็นกล่องว่างเปล่านะครับอันนี้ได้มาอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนด้วยกันนะกดตกลงไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะก็หมุนได้ต่ออีกเก้าครั้งด้วยกันนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนการเชิญเพื่อนหรือการแชร์ลิงก์นับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือมันจะมีกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับ กิจกรรมนี้จะหมดเขตอีกสองวันสี่ชั่วโมงสิบสองนาทีเป็นกิจกรรมแจกเงิน อ่าหกสิบอันดับที่เขาจะแจกเนาะเงินมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์โอ้โห ประมาณเท่าไหร่อะเยอะมากทุกคนประมาณเกือบ ห้าหมื่น ไม่ สี่หมื่น สี่หมื่นเกือบ ห้าหมื่น บาททุกคนนั่นที่เขาให้รางวัลมาเนาะก็เราต้องติดอันดับนะครับภายในหกสิบอันดับแรกนะเราถึงจะได้รับเหรียญเข้ามานะอันนี้คือกฎของเขาเนาะนี่ทุกคนนะ อ่าไม่ใช่ถึงอันดับที่ยี่สิบอ่าหกสิบแหละนี่ทุกคนนะอันดับหกสิบนะเราต้องเชิญเพื่อนนะตอนนี้ผมอยู่อันดับเท่าไหร่อ่ะ เชิญเพื่อนได้ผมเชิญไปเจ็ดสิบสองคนนะตรงนี้นะก็คือไม่ติดอันดับอีกนะครับ ก็ไม่รู้ผมติดอันดับเท่าไหร่ของผมนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับช่วงหลังๆคือผมไม่ได้แชร์เท่าไหร่ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะผมคือไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ผมทำแอปอื่นไปด้วยคือผมทำหลายแอปมากเนาะก็เลยไม่ได้ติดอันดับเท่าไหร่ในส่วนแอปนี้นะก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะมาทำได้ในส่วนของอันดับตรงนี้ได้นะครับ อ่าไปดูภารกิจต่อมาก็คือภารกิจข้างล่างอีกนะคือภารกิจของการอ่านนิยายที่ผมบอกเมื่อกี้แหละเราสามารถรับได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนจากการที่เราอ่านนิยายนะครับเมื่อเรามีคะแนนแล้วก็มาที่หน้าของฉันนะ ก็ให้เราไปที่ถอนเงินตรงนี้ที่คำว่าไถ่ถอนนะครับ โอเคทุกคนนะ อันนี้คือเป็นหน้าการถอนเงินหรือหน้าการแลกเปลี่ยนนั่นเองทุกคนนะก็ อ่าเดี๋ยวเรานะครับผมจะทำการ ให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้าเราจะถอนที่ สี่ร้อย บาทเหมือนผมได้ผมได้รับ สี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือประวัตินะ ประวัติที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับอ่าอันนี้คือประวัติเนาะ ก็ วันที่ สาม เดือนสิงหาคมนะครับ ก็คืออยู่ที่สองเอ่อสี่ร้อย บาทนะครับ เวลาเก้าโมงสามสิบสี่นาทีนั่นเองทุกคนนะ โอเคทุกคนนะก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สี่ร้อย บาทนั้นต้องใช้คะแนนหรือเหรียญเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อย บาทนั้นก็คือว่าเราต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สิบ ล้านคะแนนทุกคนนะนี่คือคะแนนนะผม สิบ ล้านคะแนนเนาะแล้วก็ สองร้อย บาทก็คือ ห้า ล้านคะแนนแล้วก็ หนึ่งร้อย บาทอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านคะแนนด้วยกันนะครับ อันนี้คือคะแนนที่เราต้องสะสมแล้วก็มาแลกนะครับ อันนี้ก็เป็นการถอนเงินล่าสุดที่เราจะมาอัปเดตในคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยโหลดแอปก็สามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วก็ยืนยันได้เลยว่ายังสามารถที่จะหาเงินได้อีกในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าโนวีลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ